สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศส่งมอบรถนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาสอบถามนะครับลูกค้านะครับนะ ที่มารับรถวันนี้นะครับ ว่าประทับใจอะไรในทรงพล ประกอบอาชีพอะไรเดี๋ยว เรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่เอ อ่าอันนี้นะครับพี่เอนะครับเดินทางมาจากอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมารับรถเป็น ISUZU D-MAX นะครับปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาถามพี่เอนะครับพี่เอขอถามนิดนึงประทับใจอะไรในทรงพลรวมยนต์ครับมาใช้บริการในวันนี้
ที่นี่ก็คือดูแลลูกค้าดีมาก แล้วก็ออกรถง่าย ใช้เอกสารไม่เยอะเลย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใช้เงินดาวน์ไหมครับพี่เอ
ไม่ใช้เงินดาวน์
อ่าฟรีดาวน์นะครับบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับมาเลยครับที่ทรงพลรวมยนต์ครับแล้วพี่เอนี่รู้จักทางเต็นท์ทรงพลรวมยนต์มาจากทางไหนครับ
จ้ะ ทาง Facebook
Facebook เป็นแฟนเพจ
ใช่
Facebook ปะเนี่ย
เป็นอยู่ค่ะ
เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Facebook ของเราด้วยนะครับก็มีรถเข้ามาอัปเดตมากมายหลากหลายเลยนะครับพี่เอเนาะ <laughs> แล้วพี่เอมีอะไรบอกกับคนทางบ้านไหมครับที่กำลังมองหารถกระบะมือสองในตอนนี้ครับพี่เอ
ก็อยากให้มาที่ทรงพลรวมยนต์นะคะ เพราะว่าที่นี่ออกง่าย แล้วก็พนักงานที่นี่ก็ดูแลลูกค้าดีมาก ช่วยดันได้ทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็มีรถมากมายเลยค่ะ
ครับ อ่าอย่างพี่เอนี่ประกอบอาชีพอะไรครับพี่เอ
ให้เลือก ก็เป็นพนักงานขับรถ
พนักงานขับรถขับรถบรรทุกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไปกับแฟน
บัตรขับพนักงานขับรถบรรทุกก็สามารถออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ได้นะครับไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้เลยใครที่อยากได้รถกระบะมือสองนะครับแนะนำเลยทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้ที่สำคัญรถเต็นท์เราเนี่ยมีรถให้เลือกมากมายหลายรูปแบบนะครับราคาผ่อนก็เริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะครับใครที่สนใจมาเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเอกกับพี่เอนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับเพจทรงพลรวมยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ